อ่ะเดี๋ยวยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS CH นะคะเปิดดึกมากเราควรเอาไปเก็บ เปิดไลฟ์พรุ่งนี้ไหมตอนเช้า <laughs> เปิดก็เปิดนะคะ ตอนนี้นะสำหรับ กิจกรรมรอบนี้นะคะ จะหมดแล้วหมดวันพุธนี้มั้งทุกคนพุธที่จะถึงเนี้ยนะ ลืมไปเลยนะคะว่ากิจกรรมนี้มีร้านด้วยนะคะ เกือบไม่รอดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องอันนี้นะคะ คิดว่าจะเปิด2กล่องเลยกล่อง เราจะลองเปิดกล่องอันนี้ด้วยนะคะ กล่องหยกแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องดารุมะก่อน รู้สึกว่าเหมือนจะพออยู่ละมั้ง มั้งนะ มาลุ้นกันค่ะทุกคนเนี่ย นี่กล่องดารุมะ มาดูว่าจะเกลือไหม เราเป็นคนไม่ค่อยเกลือนะคะ 4ดาว เกลือไหม ไม่เกลือนะ ได้อยู่ อะไรสิ โอ้ดารุมะดำ4ก็แอบได้อยู่นะฉันว่า ดารุมะดำ2ถ้ามันจะดีกว่านี้เราจะต้องได้5ดาวนะคะ ดารุมะ2เหรอ โอ้ฉันว่ารู้สึกว่าเป็นมาตรฐานนะ หล่ออ่ะ100กล่องสุดท้ายนะคะ ดารุมะดำตลอดเลยก็ได้อยู่ละมั้ง อุ้ยดารุมะดำก็ได้เยอะอยู่นะ โอ้ อุ้ยมันก็ได้อุ้ยมันก็ได้รอบละ 2-3 ตัวก็ได้อยู่นะ แอบดีอยู่ละมั้ง ตอนหน้าแพทอุ้ยแล้วเดือนนี้ใช้เยอะด้วยนะคะอ่ะจบนะคะ แพ็คนี้ ฉันว่าน่าจะพออีกแพ็คหนึ่งนะคะ เปิดหยกด้วยอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะคุ้มไหมเรื่องนี้นะคะ กล่องหยกว่าเราไม่ค่อยจะเปิดเดี๋ยวพอกิจกรรมหน้าเราอาจจะเปิดหยกด้วยนะคะ โอ้ย ได้100หรอ ยัน1ใบนะคะ ก็ถือว่าได้อยู่แล้วมั้ง อ่ะก็บวกทบต้นกับเมื่อกี้ก็น่าจะ2ใบละ ก็ดีอยู่นะ โหอันนี้ไม่ถึงใบด้วยซ้ำครึ่งใบ นี้ล่ะ อันนี้ก็ครึ่งใบนะคะ อันนี้ก็เกือบจะใบแต่ก็ไม่ใบสักกำ อันนี้ก็ไม่ ดีไหมก็ หยกหรอ ก็ดีอยู่ละมั้งหยก6ดาวไหมมีใครเปิดกล่อง6ดาวบ้าง กล่องมิตามะ6ดาวเนี่ย โอ้อันนี้ได้1ใบ สมทบทุนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวซูซาโน่เนี่ย ค่อนข้างที่จะกินหยกมาก ดูบูดๆนะ ก็ดูแกลมๆอยู่นะ เรื่องนี้เปิด2กล่องนะคะ รอบนี้ก็ แอบได้อยู่เห็นเขาบอกว่าแต้มเฟอร์มากนะคะ ก็อย่าลืมมาเปิดกันนะคะ เพราะว่า กิจกรรมก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ อย่าลืมมาตีกันละกันเนาะ รู้สึกว่าใช้พลังงานใช้อะไรเยอะมากนะคะ ชูชีก็หมด รอบนี้แหละนะคะ เป็นรอดแล้วนะคะ อ่ะ ใครเปิดนะคะ บูดไม่บูดยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็อันยองค่ะทุกคน